สบายดีคนมักเลขเด็ดบ่ทุกคนเลย วันนี้วันที่ 10 เดือน 10 2014 จะมาลงแนวทางให้มีเลข เวียดนามฮานอย แล้วก็มีลาวสตาร์ลาวสามัคคี แล้วก็มีดาวโจร VIP ขอให้เฮงเด้อวันนี้ ก่อนจะไปเอาแนวทางอย่าลืมคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เด้อถ้าใครยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้เลยครับ ขอบใจหลายๆจ้า เอาเรามาเอาเลขกันเลยเนาะวันนี้วันที่ 10 เดือน 10 2014 ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่ 7 กับ 6 เรียงให้ไป 9023 จับใส่ยังไง จับใส่ 76 79 70 72 73 69 60 62 63 ทีนี้ผมเจาะจับให้มี 4 หาง มี 79 70 69 60 ผมเน้นไปที่ 79 กับ 69 ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้ 3 ตัวให้ไปประมาณนี้ ให้ไป 179 169 ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถสลับจับใส่เองได้เลยนะครับ ขอให้เฮงๆลาวสตาร์วันที่ 10 2064 ครับผม วันที่ 10 เดือน 10 2064 ครับ และมาต่อที่ลาวสามัคคีลาวสามัคคีให้เด่น 3 ตัวเด่นไปที่ 015 เลขเรียงให้ไป 2 3 4 จับใส่ยังไง จับใส่ 01 05 15 02 03 04 12 13 14 52 53 54 ใครไม่ชอบเลขเด่นก็เอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยครับ มี 2 3 2 4 3 4 ทีนี้ผมเจาะจับให้มี 9 หาง ผมเอาเลขเด่นจับใส่เลขเรียงเอาเนาะมี 9 หางทีนี้ให้พี่น้องปิ้นกลับเอาถ้าชอบตัวไหนก็ขอให้เฮงๆขอให้โดนๆนะครับบนล่างเหมือนกันปิ้นกลับด้วยขอให้เฮงลาวสามัคคีวันที่ 10 เดือน 10 2004 วันนี้ครับ และมาต่อที่ ดาวโจร VIP วันที่ 10 วันที่ 11 เนาะวันที่ 10 จะเป็นเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีวันนี้วันที่ 11 จะเป็นเวลาตี 3:05 นาทีเดือน 10 2014 วันนี้ ให้เด่นไปที่ 9 กับ 0 ลูดเนาะย้ำว่าลูด 9 ลูดไปกลับลูด 9 ลูดยังไง 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 ลูดไปกลับด้วยเนาะ แต่ถ้าลูด 0 ย้ำว่าลูดตรงๆเนาะลูด 0 ลูดยังไง 01 00 01 02 03 04 05 06 07 08 09 อันนี้ลูดตรงๆเลย แล้วก็ผมจับให้ 89 เลข 3 ตัวให้ไป 189 บนล่างปิ้นกลับด้วยทั้ง 2 เวลานะครับ ขอให้เฮงๆเด้อ มาปิดท้ายที่ฮานอย 4 รอบ 4 เวลาของเราวันนี้วันที่ 10 เดือน 10 2064 เนาะวันนี้ ให้เด่นไปที่ 6 กับ 5 เรียงให้ไป 8 9 1 2 จับใส่ยังไงครับ จับใส่ 6 5 6 8 6 9 6 1 6 2 5 8 5 9 5 1 5 2 ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่น เอาเลขเรียงจับสกันได้เลยมี 8 9 8 1 8 2 9 1 9 2 1 2 ทีนี้ผมเน้นให้มี 4 ตัว ผมเน้นไปที่ 15 กับ 68 เลขแล้วก็มี 9 2 5 8 ปีนกลับด้วยถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้เลข 3 ตัวประมาณนี้ เลข 3 ตัวผมจะเน้นให้ไปที่ แป๊บนึงนะครับ เน้นให้ไปที่ ตัวนี้ ตัวนี้เลข 3 ตัวให้ไปประมาณนี้ ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเลย อันนี้สูตรเทียบ สูตรเทียบก็สำคัญเหมือนกัน สูตร 3 ตัวก็บางทีมา 3 ตัว บางทีก็มา 2 ตัว ก็พิจารณาเอาดูครับ ขอให้เฮงๆวันที่ 10 เดือน 10 2004 ฮานอย 4 รอบ 4 เวลาของเราขอให้เฮงจ้า เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้เฮงเด้อวันนี้วันที่ 10 เดือน 10 2064 เนาะก่อนจะนำเลขไปพังคำเตือนก่อนเด้อครับคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบ่มีไผฮู้ว่าเลขเสียวหยังเด้อนำเลขไปซื้ออย่างมีสติเด้อครับเด้อขอให้เฮงๆวันนี้ขอขอบใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบใจผู้ที่กดติดตามเด้อครับเด้อขอขอบใจหลายๆสบายดี